โอ้ยหลับปุ๋ยเลย เอ้ย แตงตื่นได้แล้ว ตื่น เตรียมตัวไปแล้ว
หายกูอีกแล้วเนี่ย
เร็วลุกขึ้นมา เร็ว โอ้ถึงบ้านแม่แล้วรู้เปล่าเนี่ย
ฮะ
เออ
ถึงบ้านแม่ คิวไม่บอกเขาอีกแล้ว
เอา
เวลามาหาแม่ให้เขาบอกเขานิดนึง เขาสวยไหมเนี่ยแม่จะรักเขาไหมเนี่ยเขาไม่สวยเนี่ย บอกเขาสักนิดนึงเถอะอุ้ยให้ยายยาไทยยาได้ใส่
เกี่ยวไปไหมเนี่ย โอ้โหทาขนาดนี้เลย
ที่รักขาแล้วแม่อยู่ไหนเนี่ยคราวหน้าคราวหลังบอกสักนิดนึงเธอนัดแม่ไว้ตรงนี้เหรอไหนแม่อยู่ไหนไม่เห็นเจอเลยคราวหน้าบอกเขาหน่อย
แม่ของลูก แม่ของลูก
ฮะ
แม่ของลูก
แม่ของลูก
ใช่
แม่ของลูก เออไม่ใช่แม่ของลูกคิวเหรอ
ไม่ เบื่อเบื่อมาก
คิวไปเลยไป ไปเลย
เออ กูไปละ
โอ้โห มึงไปไหน
ไป
ไปไหน
เอา อะไร
ให้ขับรถ
เอา
กูให้มึงขับรถไปมึงจะไปหามันอีก
เอาเอา โอเคครับครับไปโอ้ไปไปแล้วไปแล้วไป
มึงนี่มัน